เคยเห็นไหมครับ รถ 7 ปีไมล์ไม่ถึง 50,000 แถมได้กุญแจมา 2 ดอกด้วยนะครับ หายากมาก เดี๋ยวผมพาไปดูกับคันนี้นะ นี่เลยครับ เป็นตัว Toyota Yaris ตัว 1.2 ครับ เป็นตัว Eco Car ครับ ปี 2017 ด้วย สีนี้หายากนะ แถมเอาไปแต่งก็สวยด้วย ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะ ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรมาบ้างกับ 289,000 มาดูกันเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว Toyota Yaris 1.2 ครับ ปี 2017 นะครับ กระจังหน้าได้ของเดิมนะครับ จากโรงงานมาเลยนะ ตัวนี้ล้อแม็กเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับ เป็นขนาด 15 นิ้วยาง Continental ด้วยนะครับผม กระจกมองข้างครับมีไฟเลี้ยวอยู่ด้วยนะครับ มาพร้อมคิ้วกันสาดตรงรุ่นเลยนะครับ ผมมือจับเป็นแบบโครเมียมสีเงินเลยนะครับ ผมระบบเบรกนะครับ ด้านหลังเป็นดรัมนะครับ ส่วนด้านหน้าเป็นดิสนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะ ด้านหลังนะเรามีไฟเบรกที่สามมาพร้อมปัดฝนหลังด้วยนะครับ ผมตัวนี้อาจโลโก้โตโยต้าตัวใหญ่เลยนะดูซิข้างในเป็นไงบ้างเฮิบแน่รถอเนกประสงค์ครับรถคนเมืองนะครับ ผมกว้างขวางขนสัมภาระไปกับเพื่อนๆได้เลยนะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับคันนี้สีเดิมๆนะครับ ทั้งคันเลยภายในนะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งหมด4บานออโต้บานคนขับนะครับคันนี้ได้เลขไมล์อย่างที่บอกครับ ไม่ถึง 50,000 ครับแค่ 46,000 เท่านั้นเองนะครับผมแอร์บิยุเดิมจากโรงงานครับเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดเบาะผ้านะครับ ไม่มีฉีกขาดไม่มียุบด้วยนะครับ ผมของเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตอนหลังก็เช่นกันครับกว้างขวางอย่างแน่นอนนะ รุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่านะมาดูห้องเครื่องกันนี่คานหน้าซ้ายขวาเดิมสนิทเลยนะครับ ไม่น็อตไม่ขยับเลยรวมถึงฝากระโปรงด้วยนะครับ ไม่ขยับเช่นกันนะครับคันนี้เครื่องนิ่งเดินเงียบอย่างแน่นอนนะครับแบตเตอรี่ได้ GS มาด้วยนะครับสภาพดีอย่างนี้เดี๋ยวเราเปิดราคากันเลยนะ อีกทีนึงราคานะครับสำหรับตัว Toyota Yaris 1.2G นะครับปี 17 ไมล์แค่ 46,000 เท่านั้นนะราคาอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นครับ สนใจนะครับ คอมเมนต์เข้ามาหรือติดต่อผมเข้ามานะครับ คุณนนท์บ้าน NP81 ครับ มาไปเลยครับ